ครับสวัสดีกันภาคบ่ายนะครับผม สวัสดีกันหุ้นรอบบ่ายนะครับ คลิปนี้คือ แนวทางฮั่งเส็งบ่ายนะครับฮั่งเส็ง เมื่อเช้าสลบขาที่ครับเมื่อเช้าบวกมันเปิดบวกมันลงลบนะมันก็ ถ้าใครเคยฟังผมบอกถ้าเปิดลบลบบวกนี่แหกหมดแหกหมานแหกเลยโอเคครับไม่เป็นไรครับมาฟังการวิเคราะห์และความน่าจะเป็นของ ฮั่งเส็งบ่ายครับฮั่งเส็งปิด ปิดหามแปดเจ็ดแปดลบเก้าศูนย์พี่น้องบนล่าง เนาะแล้วผมเผอิญผมไปจับมาแล้วหลักผมไปจับสูตรมาได้สูตรนึงคือหน่วยล่างหน่วยล่างของฮั่งเส็งนะครับหน่วยล่างฮั่งเส็งบวกหก มันมาปิดสองวันแล้วโอเควันนี้ผมจะจับนะครับศูนย์บวกหก เท่ากับหกครับ ฮั่งเส็งวันนี้เด่นบ่ายวันนี้หกนะครับและผมก็จะจับอีกตัวนึงก็คือ สิบบนครับ สิบบนสิบบนหน่วยไอ้หน่วยหน่วยบนหน่วยบนบวกหกเหมือนกันมันก็เท่ากับสี่ ลองสี่นะครับ หกสี่ ฝันหกครับ เจาะครับ สองหกครับ สี่หกครับ ห้าหกครับ เจ็ดหกครับ เก้าหกครับ หลักร้อยใส่สี่นะครับผมหลักร้อยใส่สี่ ร้อยใส่สี่ แล้วก็ รบกวนกันนะครับเพจมันมาสิบแต้มทุกวันเลยกันไว้ครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ ถ้าเป็นไปได้ความเป็นไปได้บ่ายนี้ฮั่งเส็งก็น่าจะสิบแต้ม นะ ถ้าสิบแต้มชุดที่ผมวางมันก็จะตรงกับชุดนี้ ถ้าสิบแต้มมันก็จะตรงกับนี่ขอโทษครับขอประทานโทษครับก็ตรงกับสี่หก เนาะสี่หกหกสี่ถ้าใครชอบเล่นกันหนักสี่หกหกสี่หน่อยก็ตัวอื่นตัวละบาทหกสี่หกหกสี่สักตัวละสองบาทนะครับถ้าอยากแตกสามตัวก็มัดสี่ไว้นะครับหกสี่วันนี้หกสี่บนน่าจะยังมีสักตัวนึงจากสูตรจากสถิติที่จับมานะแต่ไม่พอเราจับปุ๊บมันดีดโดดหนีอีก <laughs> โอเคครับพยายามจะปรับปรุงสูตรให้เข้ากันแต่หุ้นไหนที่ไม่เดินก็ดูพิจารณาไปดูก่อนนะครับถ้ายังไม่เดินก็ไม่ต้องเล่นกันนะครับ ถ้ายังไม่เดินก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนเนาะอันไหนที่เดินก็เล่น ที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าได้แล้วก็หยุดนะถ้าเสียไม่ต้องทบแล้วเล่นไปหุ้นนึงมีตั้งหลายหุ้นแล้วก็มันก็มีตั้งหลายวันวันนึงตั้งหลายรอบเราไม่จำเป็นต้องอัดต้องทบนะครับผมเล่นให้เป็นแบบนักลงทุนนะครับผมโอเคครับขอให้รวย ฮั่งเส็ง บ่ายนะครับขอให้รวยจีนบ่ายนี่คืออีบ่ายฮั่งเส็งบ่ายด้วยนะครับผมแล้วจะมาเจออ่ะวันนี้อาจจะเจอกันไทยเย็นนะครับผมเมื่อวานไม่ลงไทยเย็นเพราะว่าเห็นยุ่งยุ่งจิ้มหวยรัดกันหมด บางคนก็หมดอะไรตายอย่าง <laughs> โอเคครับขอให้รวยฮั่งเส็งบ่ายครับจากช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพครับ